เอาละครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Size Channel นะครับวันนี้ผมก็จะมาแจกบัตรสร้างห้องรอบที่สองนั่นเองนะครับผมที่ผมแจกไว้เมื่อกี้นะครับผมอันนี้ก็เป็นรอบที่สองแล้วนะครับผมอ่ะเราไปเติมกันเลยนะครับผมอันนี้จำกัดแค่ หมื่น โค้ดเท่านั้นนะครับท่านผู้ชมนี่นะครับรีบเลยนะครับผมก่อนที่จะหมดเวลานะครับผมก่อนที่จำนวนจำกัดนี่ครับโอ้โหได้แล้วนะครับผมได้แล้วนะครับผม room room card box นะครับผมจำนวนหนึ่งกล่องนั่นเองนะครับผมนี่ครับเพื่อนๆก็รีบมาเติมโค้ดกันเลยนะครับผมเพื่อนๆถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด subscribe ด้วยนะครับผมรอบหน้ามีแจกอีกแน่นอนนะครับผมขอบคุณครับ
Let it go, can't nobody go.